สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับคุณครูเกตอีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันนั้นนะคะเราก็มาเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะเตรียมหนังสือขึ้นมาให้พร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกันใครที่ยังไม่ได้เตรียมนะคะหนูไปเตรียมมาให้เรียบร้อยนะคะกดจุดวิดีโอก่อนและหนูก็ไปเตรียมมานะคะ ส่วนใครที่เตรียมกันมาพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะจากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนไปในเรื่องของวิถีชีวิตของชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นในอดีตจนถึงปัจจุบันเรารู้กันไปแล้วว่า เขามีวิถีชีวิตอย่างไรไม่ว่าจะเป็นด้านของาศาสนาต่างๆด้านของการประกอบอาชีพการสื่อสารใช่ไหมคะเราเรียนกันไปแล้วและในวันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่ในหน่วยที่2ก็คือวิถีชีวิตของคนในชุมชนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ครั้งที่แล้วเรารู้จักวิถีชีวิตไปแล้วเดี๋ยวครั้งนี้เราจะมารู้จักว่าสาเหตุอะไรบ้างอะไรเป็นสาเหตุที่ทําให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่นะคะเปลี่ยนแปลงไปนะคะเดี๋ยววันนี้คุณเกตจะมาอธิบายให้ฟังนะคะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะไปเรียนรู้กันเลยคะ่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้า32นะคะนักเรียนเปิดหน้า32กันพร้อมแล้วใช่ไหมคะหน้านี้นะคะจะพูดถึงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะลักษณะาการใช้ชีวิตหรือลักษณะาการดำรงชีวิตนะคะของผู้คนในภูมิภาคต่างๆเลยเนี่ยนะคะลูกมีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตในลักษณะที่คล้ายๆกันเลยแต่ละภูมิภาคจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คล้ายๆกันซึ่งคืออะไรนะคะการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงจากสังคมเกษตรสังคมเกษตรที่เมื่อก่อนนี้โหคนนี่นะคะเน้นแต่ ปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะคะก็เปลี่ยนมาเป็นสังคมเมืองมากขึ้นนะคะคนก็เข้าไปในเมืองไปทํางานในเมืองเน้นอุตสาหกรรมธุรกิจต่างๆนะคะและได้มีการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาใช้ในการดําเนินชีวิตมากขึ้นด้วยนะคะเลยทําให้ปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่นะคะมีการย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเพื่อทำการศึกษาหรือเพื่อทำการประกอบอาชีพต่างๆ นะคะซึ่งจากภาพพิคุกเกตเอามาให้หนูดูนะคะหนูก็จะเห็นได้ว่าจากเมื่อก่อนนี้นะคะคนในสังคมเนี่ยนะคะทำการเกษตรเป็นหลักเช่นการปลูกข้าวการเลี้ยงสัตว์หรือการปลูกพืชต่างๆนะคะก็ได้มีการเปลี่ยนนะคะเห็นรูปสเกตไหมก็เปลี่ยนมาที่เป็นชุมชนเมืองมีตึกลาบ้านช่องเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มีเน้นไปที่โรงงานอุตสาหกรรมหรือบริษัทต่างๆ นะคะการประกอบอาชีพและการดําเนินชีวิตของคนก็เลยเปลี่ยนไปนะคะซึ่งการเปลี่ยนไปนี้นะคะลูกเขาก็จะมีปัจจัยต่างๆหลายด้านนะคะเดี๋ยวครูเกตจะมาบอกว่าปัจจัยต่างๆนั้นคืออะไรนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ครูเกตได้พูดไปข้างต้นนะคะมีผลมาจากปัจจัยหลักๆนะคะดังนี้นะลูกนะเขาจะมีปัจจัยหลักๆอยู่3อย่างนะคะอย่างแรกก็คือด้านของภูมิศาสตร์ นะคะภูมิศาสตร์ก็เรื่องของที่ตั้งเรื่องของพื้นที่ต่างๆนะคะต่อมาด้านที่2คือเรื่องของด้านอาชีพนะคะก็คือการประกอบอาชีพต่างๆและด้านสุดท้ายคือเรื่องของวัฒนธรรมและและความเจริญนะคะความเจริญสมัยใหม่ทั้ง3ด้านนี้นะคะเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทําให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนนะคะเรามาดูกันที่ปัจจัยแรกนะคะ ปัจจัยแรกก็คือปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ด้านภูมิศาสตร์นี้จะพูดถึงเรื่องของพื้นที่นะคะที่ตั้งต่างๆนะคะซึ่งเขาบอกว่าการที่พื้นที่หลายแห่งเลยนะคะเกิดความแห้งแล้งหรือว่าประสบปัญหาเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆทําให้การเพาะปลูกเนี่ยนะคะได้ผลไม่ดีนะคะเพาะปลูกไปก็ผลผลิตได้ไม่ดีก็ทําให้รายได้ก็คือไม่ดีไปด้วย นะคะรวมไปถึงอะไรรวมไปถึงเรื่องของปัญหาการขยายเขตพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะคะและเขตโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเริ่มที่จะลุกล้ำเข้ามายังเขตของการเกษตร,รนะคะเขตเกษตรกรรมเลยทําให้คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเริ่มที่จะหยุดหรือว่าทาไม่มีพื้นที่ทําการเกษตรหรือไม่มีพื้นที่ทําการประมงนะคะทำให้รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะไม่พอที่จะเลี้ยงครอบครัว นะเพราะว่ารายได้ไม่พอแล้วคนก็เลยเริ่มเปลี่ยนไปอาชีพก็เลิกทําละไม่ทําละ,กะเกษตรกรรมทําแล้วได้เงินน้อยทําไปก็ไม่มีที่ให้ทําคนก็เลยเริ่มเปลี่ยนนะคะเริ่มมีการขายพื้นที่ให้กับนายทุนเพื่อที่นายทุนเนี่ยนะคะจะได้เอาไปสร้างเขตบ้านจัดสรรหรือเอาไปสร้างโรงงานต่างๆนะคะและคนก็ หันเข้าไปทำงานในเมืองนะคะอพยพเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะไปทำงานอาชีพต่างๆที่ไม่ใช่เกษตรกรรมนะคะบางคนไปทำงานอุตสาหก,กรรมบางคนไปทำงานที่บริษัทเป็นพนักงานต่างๆนะคะนี่เป็นปัจจัยด้านภูมิศาสตร์นะคะเรื่องของพื้นที่ทำกินที่มีน้อยลงทำให้คนเรานะคะเริ่มที่จะทำการเกษตรน้อยลงและหันไปทำ งานอย่างอื่นแทนนะคะและจากปัจจัยเมื่อกี้นี้นะคะด้านภูมิศาสตร์ก็จะส่งผลมายังปัจจัยด้านอาชีพนะคะเพราะว่าคนเราในปัจจุบันนี้อาชีพเปลี่ยนไปจากเดิมที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทําการเพราะปลูกกูกข้าวเลี้ยงสัตว์นะคะก็เริ่มเปลี่ยนไปสู่ภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นสืบเนื่องมาจากเมื่อกีก้นี้นะคะด้านภูมิศาสตร์ที่มีคนนะคะเริ่มขยายขยายพื้นที่ในการสร้างที่อยู่อาศัยขยายพื้นที่ในการสร้างโรงงานถ้าโรงงานอุตสาหกรรมมีเยอะขึ้นพื้นที่ในการทรําเกษตรกรรมก็จะน้อยลงนะคะคนที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมก็จะน้อยลงไปด้วยเขาก็จะหันมาเข้ามาในเมืองอพยพเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะเข้ามาทํางานอุตสาหกรรมที่มีเพิ่มมากขึ้น คนก็มาทำงานอุตสาหกรรมเยอะขึ้นนะคะทำให้ลักษณะส,สังคมก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นสังคมเกษตรนะคะผู้คนอยู่กันแบบเรียบง่ายอยู่กันแบบใกล้ชิดสนิทสนมมีความสามัคคีกันนะคะแล้วก็อาศัยอยู่แต่หมู่บ้านของตัวเองภูมิลำเนาตัวเอง ก็เปลี่ยนมาอพยพเข้ามาในเมืองต่างคนต่างก็แห่เข้ามาในเมืองกันเพื่อที่จะเข้ามาทํางานในโรงงานเพื่อที่จะเข้ามาทํางานในบริษัทต่างๆเพื่อที่จะได้เงินนําเงินเนี่ยนะคะเอามาจุนเจือตัวเองแล้วก็จุนเจือครอบครัวนะคะเพราะว่าจากการทาเกษตรแล้วอาจจะได้เงินไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนในครอบครัวนะคะและพอคนนะคะอพยพมาที่ในเมืองมากขึ้นนะคะ ก็จะทําให้สังคมในเมืองเนี่ยนะคะมีคนเยอะมากขึ้นเริ่มแออัดแต่ว่าคนที่เยอะมากขึ้นความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันระหว่างสังคมก็จะมีน้อยลงเพราะว่าต่างคนมาจากต่างที่ต่างกิ่นก็ไม่รู้จักกันความใกล้ชิดสนิทสนมกันก็จะไม่ค่อยมีความผูกพันก็จะไม่ค่อยผูกพันกันนะคะอันนี้เป็นลักษณะของคนในสังคมเมืองและเป็นปัจจัยด้านอาชีพนะคะเพราะเนื่องจาก อ่าเพราะเนื่องจากภูมิภูมิประเทศหรือภูมิศาสตร์นะคะที่เปลี่ยนไปนะคะการทำมาหากินก็เลยเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะคะและจากการที่เกิดการอพยพจากคนที่อยู่ในภูมิลำเนาตัวเองและเข้ามาสู่ในตัวเมืองมากขึ้นทําให้ตัวเมืองเนี่ยนะคะเกิดการที่มีชุมชนแออัดมีคนอยู่อาศัยเยอะมากและแต่คนข้างนอกนะคะคนในชนบทหรือตามภูมิลำเนาเนี่ยนะคะ คนเริ่มไม่มีนะคะแล้วก็ทางการนะคะหรือว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะคะก็เลยได้มีการที่จะทําการแก้ปัญหาการอพยพเข้ามาในเมืองนี้นะคะโดยการที่มีการให้ส่งเสริมให้มีการผลิตสินค้านะคะจากทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นเพื่ออะไร กเพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะให้ประชาชนที่อยู่ในท้องถิน่นนั้นๆนะคะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ได้มีอาชีพนะคะจะได้ไม่ต้องอพยพมาหางานทําในเมืองนะคะแล้วก็ลดปัญหาการแอาอัดของคนในเมืองด้วยนะคะซึ่งโครงการนั้นนะคะก็ได้มีชื่อโครงการเช่นโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าเรารู้จักกันในนามของโอทอก นะคะก็จะเป็นการนำสินค้าที่มีอยู่ในชุมชนนั้นนะคะออกมาขายออกมาโฆษณาขายเพื่อที่จะทำการเรียกลูกค้าหรือว่าทำให้เกิดเป็นอาชีพขึ้นมานะคะอย่างจังหวัดอุตรดิตถ์เรานะคะก็มีสินค้าโอท็อปมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดนะคะไม้กวาดกองตรงของอำเภอรับแลนะคะหรือว่าจะเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเด่นเรื่องอะไรคะเรื่อง ผล,ลไม้นั่นก็คือทุเรียนใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเราก็จะมีการทําเป็นทุเรียนทอดทุเรียนกวนผลิตภัณฑ์ต่างๆของที่ทํามาจากทุเรียนนะคะก็สามารถเป็นสินค้าโอท็อปได้ทั้งสิ้นนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นนั่นเองจะได้ไม่ต้องอพยพเข้ามาทํางานในเมืองนะคะต่อมาเราก็มาดูปัจจัยด้านที่3นะคะปัจจัยด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านของ วัฒนธรรมและความเจริญสมัยใหม่นะคะด้านนี้นี่คือส่งผลอย่างมากเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อบ้านเมืองเรานะคะมีความเจริญพอความเจริญเข้ามาวัฒนธรรมต่างๆของเมืองเนี่ยนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะสังคมอ่าสังคมเมืองก็จะมีความเจริญทางเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามา,มากมายนะคะและในปัจจุบันนี้นะคะทุกพื้นที่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะเราสามารถมองเห็นทั่วโลกและทั่วโลกก็จะสามารถมองเห็นเราได้นะคะจากการเซิร์ชต่างๆนะคะหรือว่าตลอดจนมีนักท่องเที่ยวนะคะที่สามารถเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ต่างๆของเราได้นะคะเลยทําให้นะคะมีการเผยแพร่วัฒนธรรมนะคะทาให้วัฒนธรรมจากตะวันตก นะคะวัฒนธรรมตะวันตกคืออะไรนะคะวัฒนธรรมตะวันตกก็คือวัฒนธรรมฝั่งของชาวยุโรปนะคะฝั่งของฝรั่งชาวฝรั่งต่างๆนะคะที่เข้ามานี่นะคะวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้ก็จะเข้ามายัางเมืองหลวง จากนั้นนะคะวัฒนธรรมจากเมืองหลวงเนี่ยก็กระจายไปสู่ภูมิภาคต่างๆเลยนะคะทําให้เราเนี่ยนะคะเราที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะหรือว่าคนที่อยู่พื้นที่ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะรับเอาวัฒนธรรมใหม่นะคะเข้ามาปรับใช้กับวัฒนธรรมเดิมของตัวเอง ะะและพอมีวัฒนธรรมใหม่เข้ามาเรื่อยๆทําการารับเอาวัฒนธรรมเข้ามาเรื่อยๆเกิดเป็นความเคยชินดังนั้นพอวัฒนธรรมใหม่เข้ามาทําให้ละเลยวัฒนธรรมเก่าและวัฒนธรรมท้องถิ่นเดิมไปนะคะอาจจะเป็นผลที่ทําให้วัฒนธรรมเดิมเนี่ยนะคะเริ่มเรือนรางหายไปนะคะอย่างเช่นครูเกตเอาภาพมาให้ดูนะคะและเราจะเห็นว่าภาพแรกครูเกตเอาน้ำพริกผักต้มมา โอ้แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรนะคะก็คือว่าจากปัจจุบันนี้นะคะจากการเข้ามาของวัฒนธรรมตะวันตกต่างๆการที่เรามีสื่อโทรทัศน์สื่อโฆษณาต่างๆนะคะเราก็จะมีการวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปคุกเก่ดดยกตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมเรื่องการกินนะคะภาพรูปเกต์เอามาภาพแรกคือภาพน้ำพริกผักต้มนะคะคนสมัยก่อนนะคะในอดีตเนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามามาก นะเรามีอาหารอะไรเราก็ออกมากินง่ายๆนะคะผักสวนครัวรั้ว่ากินได้ใช่ไหมคะปลูกผักไว้ที่บ้านข้างรั้วก็มีผักเราก็เด็ดมากินตำน้ำพริกผักต้มโอ้โหอร่อยมากหนึ่งมือผ่านไปได้แต่ว่าคนสมัยใหม่คนปัจจุบันนี้สมัยใหม่โดยเฉพาะเด็กๆอย่างพวกหนูเนี่ยนะคะผู้เขีเชื่อว่าหนูต้องชอบแน่เลยการที่กินไก่ทอด นะไก่ทอด KFC บางทีหนูอาจจะอยากอ้อนพ่ออ้อนแม่นะคะอ้อนคุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อให้กินใช่ไหมคะซื้อให้ทานเนี่ยน,นะคะหรือว่าจะเป็นพิซซ่าเนี่ยนะคะเด็กๆก,ก็อาจจะชอบกินชอบทานนะคะอย่างหลานคุกเกตเองนะคะหลานคุกเกตก็ชอบกินนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะคะไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหรือพิซซ่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมของชาวตะวันตกที่เราได้รับเข้ามานะคะด,ดังนั้นวัฒน,ธ,นธรรมของเราการกินก็เปลี่ยนไปนะคะสัยก่อนนี้ชอบกินน้ำพริกผักต้ม เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปชอบกินไก่ทอดชอบกินพิซซ่าแบบนี้นะคะอย่างเด็กของหนูปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชอบกินน้ำพริกผักต้มใช่ไหมคะถ้าให้เลือกระหว่างน้ำพริกผักต้มกับไปกินเคฟซีหรือไปกินพิซซ่าหนูก็จะเลือกไปกินเค c ฟซใช่ไหมคะแ่ขุเกียดรู้ใช่ไหมล่ะนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ เมื่อบ้านเมืองนะคะลูกมีการพัฒนาต่างๆมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาแฝงอย่างมากมายนะคะมีการตัดถนนเพิ่มมากขึ้นนะคะพอถนนนะคะเข้าไปยังพื้นที่ใดนะลูกนะความเจริญก็จะเข้าไปสู่พื้นที่นั้นด้วยนะคะดังนั้นพอถนนเข้าไปในหลายพื้นที่นะคะความเจริญก็แพร่เข้าไปสู่อย่างพื้นที่ชนบทต่างๆด้วยนะคะซึ่งการ แพร่ความเจริญนี้เข้าไปอย่างพื้นที่ต่างๆนี่นะคะก็จะมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียต่อวิถีชีวิตแบบเดิมเพราะอะไรนะคะอย่างเช่นครูเกตเอามานี่นะคะลูกการขยายตัวของเขตอุตสาหกรรมหรือว่าการขยายตัวของเขตที่อยู่อาศัยนี่นะคะพอขยายพื้นที่มากขึ้นใช่ไหมคะก็ต้องมีการถมครองหรือว่าปรับพื้นที่ต่างๆนะคะมีการ ตัดไม้มีการเคลียร์ป่าต่างๆเพื่อที่จะทําเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เขตพื้นที่โรงงานแน่นอนว่าการทําแบบนี้นะคะวิถีชีวิตของคนก็จะเปลี่ยนไปนะคะจากเมื่อก่อนนี้คลิปที่แล้วที่เราดูใช่ไหมคะเมื่อก่อนนี้ครูเกดบอกว่าคนเรานะคะจะนิยมปลูกบ้านหรือว่าตั้งถิ่นฐานเนี่ยนะคะใกล้กับแหล่งน้ําลําคลองเพราะว่าคนสมัยก่อนจะใช้แหล่งน้ําในการเพาะ ปลูกใช้แหล่งน้ําในการดื่มในการอุปโภคบริโภคต่างนะคะแต่ในปัจจุบันนี้นะลูกนะคนจะใช้วิถีชีวิตเกี่ยวกับน้ำเนี่ยน้อยลงเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่นะคะเดินทางโดยใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะคะเดินทางโดยใช้รถใชถนนการที่จะเดินทาง ผ่านทั้งเรือรทั้งคลองก็จะน้อยลงนะคะวิถีชีวิตของคนเกี่ยวกับแม่น้ําลําคลองก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะคะจากภาพที่ผู้เขียให้มานะคะนักเรียนนักเรียนเห็นไหมคะว่าโอ้โหถนนน,นี่โอ้โหยเยอะแยะมากมายเลยนะคะพอถนนยเยอะแยะมากมายแน่นอนว่าความเจริญก็จะไปถึงพื้นที่นั้นๆด้วยนะคะซึ่งความเจริญเข้ามายัางพื้นที่ต่างๆวัฒนธรรมแบบเดิมก็จะลด ลงลดน้อยถอยลงไปฉะนั้นนักเรียนคะปัจจุบันนี้นะคะเลยได้มีการรณรงค์หรือว่าได้มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมหรือวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้เพื่ออะไรเพื่ออะไรก็คือเพื่อที่ให้วัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้นะคะยังคงอยู่กับคู่กับเราแล้วก็ยังจะสามารถที่จะเผยแพร่ไปยังคนรุ่นหลังนะคะส่งต่อไปยังรุ่นต่างๆได้ นะคะก็เลยมีการอนุรักษ์เข้าอนุรักษ์ไว้นะคะเพื่อที่จะให้วัฒนธรรมนี้ยังคงอยู่ไม่ถูกกลืนหรือไม่ถูกทําให้หายและตายไปนั่นเองนะคะนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวครูเกศขอสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะสรุปก็คือเรื่องของวันนี้ที่เราเรียนเราเรียน สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนซึ่งมีปัจจัยหลักๆอยู่3ปัจจัยนะคะปัจจัยแรกได้แก่ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ปัจจัยที่2ได้แก่ปัจจัยด้านของอาชีพและปัจจัยที่3คือความเจริญและวัฒนธรรมนะคะ โดยที่ปัจจัยแรกนะคะด้านภูมิศาสตร์จะพูดถึงเรื่องของพื้นที่นะคะพื้นที่ต่างๆจากเมื่อก่อนนี้นะคะพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะจะประกอบอาชีพปลูกข้าวหรือว่าปลูกพืชต่างๆทําไร่ทําสวนนะคะปัจจุบันก็ได้มีการ เปลี่ยนแปลงไปนะคะได้มีการขยายเป็นบ้านเรือนทําพื้นที่บ้านจัดสารที่อยู่อาศัยหรือจะทําเป็นเขตอุตสาหกรรมต่างๆนะคะพื้นที่ทําการเกษตรก็เลยน้อยลงนําไปสู่ปัจจัยด้านที่2คือด้านของอาชีพ พอพื้นที่ทำการเกษตรน้อยลงนะคะคนก็เลยเปลี่ยนอาชีพจากการทําเกษตรก็เริ่มที่จะเดินทางเข้ามาในเมืองเพื่ออะไรก็เพื่อมาประกอบอาชีพอย่างอื่นเพราะว่าในเมืองนี่มีอาชีพที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าทางด้านของอุตสาหกรรมนะคะโรงงานอุตสาหกรรมเยอะมาก ทั้งนั้นแรงงานต่างๆนะคะที่อยู่ชนบทก็จะเข้ามาอย่างในเมืองตัวเมืองเพื่อที่จะมาเป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่ามาทําง,งานบริษัทต่างๆที่อ่าที่มีการตั้งขึ้นมาในตัวเมืองนะคะจากนั้นก็จะนําไปสู่ปัจจัยด้านที่3ก็คือด้านของวัฒนธรรมและความเจริญก้าวหน้านะคะพอวัฒนธรรมนะคะ ของชาติตะวันตกเข้ามาความเจริญก้าวหน้าเข้ามาวิถีชีวิตของคนเราก็เลยเปลี่ยนไปนะคะแล้วอาจจะส่งผลให้ทําให้วิถีชีวิตเดิมเนี่ยนะคะสูญหายไปเลยต้องมีการลนโลนลงหรือมีการอนุรักษ์ที่จะทําให้วัฒนธรรมที่ดีงามของเราที่ยังมีอยู่นี่นะคะยังคงอยู่กับสังคมเราสืบต่อไปนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะ สืบทอดวัฒนธรรมสิ่งดีงามของสังคมนี้เอาไว้ได้นะคะและนี่คือทั้งหมดที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะส่วนคาบหน้านะคะเราจะมารู้กันว่าผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะมีผลกระทบอะไรบ้างกับเรานะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเจอกันแต่ก่อนที่จะจากกันไปหรือก่อนที่จะจบวิดีโอนี้นะคะภูเก็ขอมอบหมายงานให้ หนึ่งหน้านะคะนักเรียนเปิดไปที่หน้าสามสิบห้าเลยนะคะงานที่ครูเกตจะมอบหมายให้คือหน้าที่สามสิบห้านะคะและงานที่ครูเกตจะมอบหมายให้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบห้านะคะนักเรียนหน้านี้เขาให้หนูนะคะไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้านต่างๆแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันว่าปัจจุบันกับอดีตเนี่ยเขาต่างกันอย่างไรนะคะ อย่างเช่นด้านแรกด้านการประกอบอาชีพเดี๋ยวครูเกตจะพูดให้เป็นแนวทางให้นะคะอย่างเช่นการประกอบอาชีพนะคะนูอาจจะเขียนว่าคนในชุมชนนะคะในอดีตใช่ไหมคะคนในอดีตเนี่ยนะคะก็คือคนในชุมชนเนี่ยนะคะก็มีการทําอาชีพการเกษตรนะคะทำเกษตรกรรมทานาทำไร่เป็นหลักนะคะ เเผอปัจจุบันก็คือเป็นยังไงคะปัจจุบันก็คือคนในชุมชนนะคะมีการประกอบอาชีพที่หลากหลายมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทํางานบริษัททํางานโรงงานนะคะหรือว่าจะเป็นทําการค้าขายแบบนี้นะคะก็มีการเปรียบเทียบกันหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งกายเออการแต่งกายจะเป็นอะไรได้บ้างถ้าการแต่งกายอย่างอดีตนะคะคนในอดีตคนในสมัยก่อนก็จะแต่งกายตามอะไรตามสภาพอากาศ นะคะตามสภาพอากาศตามสภาพของสังคมนั้นๆน,น,นะคะแต่ถ้าเป็นปัจจุบันจะเป็นยังไงปัจจุบันนะคะการแต่งกายก็จะต้องแบบแต่งกายตามแฟชั่นนะคะแต่งกายตามแฟชั่นมากขึ้นก็คือมีการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกนะคะเข้ามาการแต่งกายก็คือมีการแต่งกายตามแฟชั่นที่เปลี่ยนไปในแต่ละสมัยนะคะ นี้หรือถ้าเป็นการสื่อสารละคะการสื่อสารใช่ไหมคะอย่างถ้าเป็นอดีตใช่ไหมคะการสื่อสารก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารการผ่านจดหมายนะคะหรือการบอกต่อใช่ไหมคะการพูดการปากต่อปากใช่ไหมคะแต่ถ้ามาเป็นปัจจุบันโอ้โหง่ายมากเลยการติดต่อในปัจจุบันนี้ใช้เวลารวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการผ่านทางโทรศัพท์หรือว่าการติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ต นะคะก็จะเป็นการสื่อสารที่รวดเร็วนะคะรวดเร็วกว่าอดีตนะคะหรือจะเป็นในด้านของประเพณีประเพณีในอนดีตเป็นยังไงนะคะประเพณีในอนดีตนี่นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะเกี่ยวข้องกับศาสนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักปฏิบัติต่างๆมีความศรัทธานะคะความตั้งใจมีความศรัทธามุ่งมั่นศรัทธามากนะคะแล้วก็เน้นหลักปฏิบัติเน้นพิธีกรรม นะคะแต่ถ้าในปัจจุบันนี้ล่ะคะปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะประเพณีก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะมีการเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับดุก,กับสมัยมากขึ้นถูกไหมคะเพิ่มความสนุกสนานรื่นเริงเข้าไปนะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางคําตอบที่คุเูเกตไกด์ให้ นะคะนักเรียนสามารถนำไปเขียนลงในหนังสือหน้า35ได้เลยนะคะถ้าคนไหนที่หนูทำเสร็จแล้วนะคะหนูอย่าลืมนะคะหนูถ่ายรูปหน้าที่35นะคะส่งมาให้ครูกเกตด้วยนะคะครูกเกตจะได้ติ๊กแล้วก็ให้คะแนนได้ถูกต้องนะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะคุูเกตขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย